สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายยายจุ๋มตาโดเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่เด้อ มีไผไปทำบุญข้าวสากแล้วบ่มื้อนี้ พี่น้องปองปายเพื่อนฝูงเอ้ย <laughs> มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่เป็นวันศีลใหญ่ ยายจุ๋มกับตาโดก็ได้ทำบุญเด้อมื้อนี้เฮ็ดข้าวห่อไปสิบห่อ บุญข้าวสากจ้า จะห่อ มี ส้มปลาปิ้งกบ ผลหมากรากไม้มีกล้วยมีอ้อย มีบักอือมีกอย มีขนม มีหยังอีกหลายอย่างอยู่ มีหมากมีพลูมีสีเสียนำเด้อพี่น้องห่อไปมื้อนี้ ไปทำบุญอยู่วัดศรีประดู่จ้า ไผสิไปกับยายจุ๋มก็มาเด้อวัดศรีประดู่เฮานี่จ้า ปิ้งกบมี โอ้ยมีดักแด้พร้อม มีดักแด้ ก็เฮ็ดกับข้าว ไปนำค่ะแกงไก่ ใส่หน่อไม้ส้มตาโดกำลังเฮ็ดอยู่จ้า ไปเพลนำจ้า ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะ บุญข้าวสากเฮาน่ะจ้าทำบุญไปให้ผู้ล่วงลับ ญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ พี่สาวพี่เขยจ้า ทำบุญไปให้เพิ่น เพิ่นอยู่ดีมีแรงเพิ่นได้กินอิ่มหนำสำราญคันเพิ่นอยู่ในภพที่ดีก็ให้เพิ่นดียิ่งขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ บุญกุศลครั้งนี้ก็ให้ลูกให้หลานอยู่เย็นเป็นสุขคือเก่า มีความสุขความจำเริญเอ่อมีความสุขความเจริญทำมาค้าขาย ก็ให้ขายดีๆร่ำรวยร่ำรวย บ่เจ็บบ่จน <laughs> สิ่งใดดีๆก็ขอเอาเนาะพี่น้องบุญกุศลที่เราเฮ็ดไปนี่ค่ะสะสมไปเรื่อยๆ แต่อย่าขาดการทำบุญทำทานเด้อพี่น้อง เบิ่งตาโดเฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแล้วแล้วยังน้อ ตาแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม โอ้มีไข่พร้อมพี่น้อง ไข่ทอดไข่เจียว โอ้ ขมักเขม้นแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มโอ้ย จ้า เดี๋ยวยายจุ๋มจะห่อก่อนเด้อ ห่อก่อนบัดนี้ เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่นเอาส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า